สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ด่วน วันนอเคาะแล้ว วันโหวตนายก ยัน ญัตติของก้าวไกลยังอยู่ รอถกวิปสามฝ่าย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่รัฐสภาในวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาแถลงว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้วินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำในสมัยประชุมเดียวกันนั้น คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวถือว่า สิ่งที่ทางรัฐสภาประชุมไปแล้วเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ถูกต้องไม่ขัดต่อสิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปให้พิจารณาว่าระหว่างข้อบังคับกับรัฐธรรมนูญมีความขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไรทำให้สิ่งที่สภาทำไปดำเนินการต่อไปได้ สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาจะให้ฝ่ายกฎหมายสภาและฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประชุมรัฐสภาในการเลือกนายกได้พิจารณารายละเอียดระเบียบวาระที่ค้างอยู่และกระบวนการเลือกนายกจากนั้นตนจะนัดประชุมวิปสามฝ่ายคือวุฒิสภากับสภาทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปที่ตนกำหนดไว้แล้วน่าจะออกระเบียบวาระได้หลังฝ่ายกฎหมายให้ความเห็นเรียบร้อยแล้วและจะเชิญสมาชิกรัฐสภาประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ซึ่งตนนั้นได้หารือ ประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วเมื่อถามถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอญัตติให้ทบทวนมติของที่ประชุมรัฐสภาที่ให้การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรอบสองเป็นการเสนอญัตติซ้ำนายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่า เรื่องนี้อยู่ในวาระการประชุมอยู่แล้วเมื่อมีคำวินิจฉัยศาลก็ต้องหารือต่อไปโดยจะดำเนินการตามข้อบังคับและจะทบทวนอย่างไรต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยศาล เมื่อถามว่าการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะเรียบร้อยใช่หรือไม่นายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่าจะดำเนินการให้เรียบร้อยมากที่สุดแต่จะจบวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหรือไม่ขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภาความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลารอบสองให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลยื่นคำชี้แจงนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษตรวงเล็บผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวงเล็บผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง สอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องทั้งสอง ลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาครั้งที่สอง ออกไปอีก สามสิบ วัน นับถัดจากวันครบกำหนดขยายระยะเวลาครั้งแรกแล้ว มีคำสั่งอนุญาตตามคำขอ ความคืบหน้าล่าสุดด่วน พรรคก้าวไกลมีมติไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย หลังผสมข้ามขั้วเผยสามเหตุผล พรรคก้าวไกลมีมติหลังประชุมสสว่าจะไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมข้ามขั้ว เพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีการนำพรรครัฐบาลขั้วเดิมเกือบทั้งหมดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย เท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกอย่างชัดเจนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาล สอง การที่พรรคก้าวไกล จะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐบาลผสมข้ามขั้วนี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวตามที่มีการกล่าวอ้าง แต่เป็นการเดินตามสวเพื่อปิดสวิตช์ก้าวไกล เพราะหากทุกพรรคการเมืองมีเจตนารมณ์ที่จะปิดสวิตช์สวและเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริง ก็ต้องแสดงออกโดยการโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก ที่จัดตั้งโดยพรรคก้าวไกลตั้งแต่แรก ไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลตามความต้องการของสวและอ้างว่าปิดสวิตช์สว สาม แม้ขณะนี้จะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องขององค์ประกอบคณะรัฐมนตรี แต่เป็นที่แน่ชัดว่าหน้าตาของคณะรัฐมนตรีจะไม่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมมากนัก พรรคก้าวไกลไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยเกรงใจผู้มีอำนาจ แต่ไม่เกรงใจประชาชน จะผลักดันวาระที่ก้าวหน้า และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างแท้จริงได้ พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้งว่าการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผสมข้ามขั้วนั้น เราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย แต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญา ที่พรรคก้าวไกลนั้นได้ให้ไว้กับประชาชนคือ มีเราไม่มีลุง มีลุงไม่มีเรา ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตระบัดสัตย์ต่อประชาชนได้ ความคืบหน้าล่าสุด พิธาเคลื่อนไหว หลังกรรมการไต่สวนชงกกต.ยกคำร้องปมหุ้นไอทีวี ขอถามกกต.จงใจกลั่นแกล้งใช่ไหม จากกรณีที่นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่า สำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้ง สสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก เพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น และถูกส่งมายังชั้นสำนักงานกกต.นั้น มีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนเสร็จสิ้นได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน แต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนไม่พบว่าบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน มีการประกอบกิจการอยู่ และมีรายได้จากการทำสื่อ ล่าสุด สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ระบุถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทาง เฟซบุ๊ก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ฝากคำถามถึงกกต.กรณีหุ้น ไอทีวี ความว่า เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าให้ยกคำร้องผมในคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เรื่องการรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้ง แต่ยังลงสมัครจากการถือหุ้น ไอทีวี โดยคณะกรรมการสืบสวนมีเหตุผลสำคัญว่าบริษัท ไอทีวี ไม่มีการดำเนินกิจการอยู่และไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อ จึงไม่ถือว่าผมมีความผิด ผมยืนยันอีกครั้งว่าคดีหุ้น ไอทีวี ของผมเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ เพราะผมถือหุ้นนี้มาตลอดเวลาที่ทำงานการเมือง เป็นสสมาสี่ปี แต่เพิ่งจะมาเกิดเรื่องร้องเรียนกันขึ้น ในเวลาที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าการเสนอชื่อผมต่อสภาไม่กี่วัน รวมถึงมีหลักฐานความผิดปกติมากมายที่บ่งชี้ว่ามีความพยายามปลุกปั่นให้บริษัท ไอทีวี ซึ่งเลิกกิจการสื่อไปนานกว่า สิบ ปี กลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้ มาวันนี้ที่มีการเปิดเผยมติของคณะกรรมการไต่สวน ออกสู่สาธารณะแล้วว่าผมไม่ผิด ความคืบหน้าล่าสุด เปิดงบไตรมาส สองทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก บริษัทแม่ของ ไอ ที วี พบสถานะปัจจุบันหยุดดำเนินธุรกิจ นางสาวสฤณี อัชวานันทกุล นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ นักเขียน นักแปลชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมรูปภาพเกี่ยวกับงบการเงินของบริษัท InTouch ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ ไอ ที วี ไตรมาส สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สอบทานแล้ว โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้อมูลล่าสุดจากงบการเงินและหมายเหตุประกอบงบการเงินไตรมาส สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับสอบทานแล้ว ของบริษัท InTouch หรือแม่ของ ไอ ที วี วงเล็บครอบคลุมช่วงเวลา หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพิ่งประกาศเมื่อ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงยืนยันชัดเจนไม่ต่างจากที่เป็นมาตลอดหลายปีนะคะว่าสถานะปัจจุบันของ ไอ ที วี คือหยุดดำเนินธุรกิจ ดังนั้น ถ้าไม่นับช่วงเวลาสั้นๆ หนึ่งถึงสอง ปี เมื่อหลายปีก่อนที่คณะกรรมการ ไอ ที วี มีมติให้จ้างที่ปรึกษาทางการเงิน มาเสนอแผนการลงทุนว่าจะเอาเงินที่ได้จากการกินบุญเก่าหรือการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆ ไปลงทุนซื้อหุ้นในกิจการสื่ออื่นๆ ดีหรือไม่ ระหว่างรอคำตัดสินศาลกรณีพิพาทสัมปทานวงเล็บ ซึ่งสุดท้ายสรุปว่าแผนนั้นก็พับไป ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนในกิจการสื่อ สถานะของ ไอ ที วี ก็คือหยุดดำเนินธุรกิจตลอดมา ในส่วนของเอกสารภายใน เอกสารส่อเท็จต่างๆ นานานั้นที่สังคมตั้งคำถามตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ก็คงต้องรอดูการคลี่คลายของคดีความต่างๆ ในชั้นศาลต่อไป